สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี 3 สำรับเช่นเดิมนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับถึงต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่บันทึกพยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะจะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่พยากรณ์ออกมานั้นก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ได้ตรงทั้งหมดกับผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็อย่าเก็บมาใส่ใจทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่ากับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับ9ใบนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 12 ถึง 20 กรกฎาคมนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลัง ให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ให้กับท่านต่อไปนะครับไพ่ใบแรกของ ผู้เป็นชาวราศีเมษนะครับราชินีถือเหรียญนะครับการบริหารการงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าตำแหน่งประจำต่างๆก็มีความเจริญเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับการทำธุรกิจใดๆนะครับก็มีศักยภาพสูงในการบริหารจัดการนะครับแม้บางท่านนั้นในการที่จะไม่ได้เข้าไปในออฟฟิศอะไรก็ตามก็สามารถที่จะสั่งงานบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นให้เดินหน้าสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคง ที่จะ นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับศักยภาพสูงนะครับบางคนในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการคิดพินิจในการที่จะนำเงินก้อนเงินทุนมาใช้จ่ายในการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็อยู่ในการพินิจพิเคราะห์วางแผน โครงการเอาไว้นะครับก็รอคอยรอจังหวะ7เหรียญนะครับอะไรที่มีการ เปลี่ยนไปอย่างมาก่อนหน้านี้ก็กำลังจะเกิดผลสำเร็จใน ทางที่ดีนะครับหรือในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการพินิจพิเคราะห์พิจารณาอย่างที่กล่าวมานะครับในการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับที่จะให้เกิดผลประโยชน์ผลตอบแทนต่อไปนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงให้กับชาวราศีเมษนะครับไปต่อมานะครับ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้บ่อยๆนะครับที่อาจจะไปดูแล นะครับหรือไปศึกษาไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจอะไรนะครับที่จะนำมาในการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำ ธุรกิจนะครับ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับในช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามนะครับแม้จะมีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะให้ไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายนะครับแต่บางทีนั้นการหงุดหงิดหุนหันพลันแล่นนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นไฟแรงนะครับที่บางทีอาจจะเพิ่งจบมาใหม่ๆเพิ่งเข้าทำงานใหม่ๆนะครับอาจจะมีพลังของไฟแรงในการที่จะขับเคลื่อนให้ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จความเติบโตรวดเร็วนะครับอาจจะส่งผลเสียได้นะครับถ้าไม่รอบคอบไม่มีความระมัดระวังนะครับแต่นั้นพลันเล่นมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทุกสถานการณ์นะครับไม่มีสติอยู่เสมอคำนึงถึงความปลอดภัยอย่างมั่นคงอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัย ในการที่จะดำเนินการอะไรก็ตามนะครับที่จะผลตอบรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางทีแนวทางที่เคยผ่านมานั้นจะเป็นข้อคิดแนวทางให้กับเราก้าวไม้เท้านะครับอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่วนๆเวียนๆให้เราเจอนั้นจะเป็นแนวทางให้เรารู้จักในการที่จะสร้างสถานการณ์อะไรที่ใหม่ๆดีๆให้เรารู้จักสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นไตร่ตรองที่ถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ผลีผลามการที่จะทำอะไรลงไปนะครับการที่จะดำเนินการอะไรก็อยู่ในการวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความ สุขุมรอบคอบพิจารณาอย่างมีคุณค่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับที่จะนำมาผลประโยชน์ผลตอบแทนที่มีคุณค่านะครับแล้วก็สู่ทิศทางของความเป็นเสถียรมั่นคงสี่ไม้เท้านะครับความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเรามี รู้จักใช้แนวทางเก่าๆมาแก้ไขมาเป็นแนวทางแล้วก็อยู่ในสติที่อารมณ์สุขุมรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้เฉลิมฉลองกับความ เติบโตความสำเร็จอย่างมีเกียรติยศเข้ามานะครับเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศของความสำเร็จที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงความเป็นเสถียร ให้กับชาวราศีเมษนะครับแล้วก็ไปต่อมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับด้วยความเติบโตรุ่งเรืองนะครับด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับไพ่ใบนี้นะครับหมอยนก็ตั้งไว้เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับเปรียบเสมือนข้อแรกนะครับในหลักธรรมะของอิทธิบาทสี่นะครับก็เหมือนฉันทะนั่นเองนะครับก็คือเรามีความรักความพึงพอใจในหน้าที่การงานหรือในทุกสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเราที่เรามีความรักพึงพอใจก็จะทำให้เรานั้นมีความใส่ใจในการที่จะนำพาสถานการณ์เหล่านั้นนะครับไปสู่ของความเติบโตอย่างสม่ำเสมอได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่และก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยความรักด้วยความใส่ใจของเรานั่นเองคือเรามีฉันทะในการที่จะขับเคลื่อนทุกๆสถานการณ์นะครับที่ให้เดินหน้าต่อไปเติบโตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจการงานของเราก็ตามหรือที่จะเป็นในเรื่องของ การเงินก็ตามที่จะบริหารให้สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่จะเราบริหารดูแลให้สู่ความสุขความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีด้วยการที่เรามีความรักความพึงพอใจในกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็มีเป็นข้อแรกนะครับของอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะที่จะนำพาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นกับความสำเร็จนะครับเต็มประเด็นนะครับความสมดุลที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นภพของ ในภพทั้ง12ภพนะครับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นภพแห่งของ ปัตตานินะครับคือคู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามนะครับก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีที่จะปรับระดับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะมีอารมณ์ร้อนหงุดหงิดหงุนงันปันเล่นอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการพิจารณากับคำปรึกษาที่ดีๆคำแนะนำที่ดีๆทำให้ท่านนั้นหวนระลึกถึงในเรื่องของ ผู้เป็นหุ้นส่วนผู้เป็นคนรักผู้เป็นเพศตรงข้ามใดก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะทำให้ท่านนั้น รักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีที่จะตั้งเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ ราชาถือไม้เท้านะครับแต่เปรียบเทียบก็ในภพของมรณะนะครับในเรื่องของ ความไกลโพ้นในเรื่องของการที่ทำให้อ่อนแออะไรลงไปนะครับก็ท่านมีพลังในการบริหารจัดการที่มีคุณภาพนะครับราชาถือไม้เท้านะครับที่บริหารอะไรก็สู่ความเติบโตสำเร็จอะไรที่จะส่งผลเสียก็สามารถทำให้เกิดความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นที่ไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับบริหารจัดการ สู่ความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการงานโดยเฉพาะธุรกิจต่างๆนะครับเพราะว่าไพ่นี้ไพ่เกี่ยวกับการงานธุรกิจโดยเฉพาะนะครับราชาถือไม้เท้าท่านมีศักยภาพสูงนะครับที่จะบริหาร ในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับให้มีความเติบโตและก็ในภพนี้เป็นเรื่องของ ไกลโพ้นแดนไกลนะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับในช่วง9วันนี้ไปรับตำแหน่งหน้าที่ในต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอาจจะเข้ามานะครับกับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจนะครับแล้วก็มอบหน้าที่ที่อาจจะอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับพบไพ่ในเรื่องของการเดินทางนั้นมีเกิดขึ้นมานะครับทั้งอัศวินถือถ้วยอัศวินถือดาบนะครับเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้น กับหลายๆท่านชาวราศีเมษนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้เพื่อไปรับตำแหน่งที่สำคัญได้ด้วยสำหรับบาง ท่านนะครับในถิ่นแดนไกลนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับใน เรื่องของความเจริญเติบโตที่จะมีมากยิ่งขึ้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องระดับความเติบโตเป็นภพของสุภานะครับก็เป็นความที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองก็ความสำเร็จนะครับสามถ้วยที่จะมีเข้ามานะครับที่จะ ยกระดับความเติบโตมากกว่าเดิมรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับกับการบริหารจัดการของท่านที่มีคุณภาพมีคุณค่านะครับไม่ว่าจะจัดทำอะไรร่วมหุ้นร่วมทุนหรือร่วม กับองค์กรใดๆก็ตามนะครับในการที่จะสร้างผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาก็สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีมีผลประโยชน์มีผลส่วนแบ่งความเป็นเสถียรความมั่นคงกับความสำเร็จนะครับกับรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จนั้นนะครับก็นำมาซึ่งความสำเร็จสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ 4ใบสุดท้ายนะครับที่ออกมาในทิศทางที่ หรือจะเป็น5ใบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับจากเส้นทางของความมั่นคงนะครับความรักความใส่ใจทุ่มเทความสมดุลเกิดขึ้นได้รับการไว้วางใจกับการบริหารที่มีคุณภาพแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จสามถ้วยสู่ความสมหวังสมปรารถนา กับรางวัลแห่งความสำเร็จได้รับเกียรติยศเข้ามานะครับก็เป็นทิศทางที่ ดีให้กับ ชาวราศีเมษนะครับถ้าใครมีปัญหาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานธุรกิจที่มีปัญหาที่ชัก ทำอะไรก็เสียเวลาจมอยู่กับที่วงวนเวียนเวียนไม่เกิดปัญหาไม่เกิดอุปสรรคอะไรนะครับขอไปครับไม่เกิดความเจริญเติบโตอะไรนะครับมีแต่อุปสรรคปัญหานะครับทำให้ไม่เดินหน้าท่านจะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับไปนี้ก็ในภพของเกี่ยวกับกรรมะในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะท่านออกจากสถานการณ์ของการเสียเวลาอะไรที่ไม่เกิดผลประโยชน์นั้นไปสู่ทิศทางชีวิตที่มีการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนะครับที่จะมีพลัง passion ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับในไพ่ใบที่11นะครับ ที่จะขับเคลื่อนพลังการงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่ของความเติบโตมีเทคนิคใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะครับหรือในเรื่องของการได้ไปอบรมสัมมนาอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมความรู้ไปเรียนรู้ ไปศึกษางานนอกพื้นที่หรือในเครือข่ายในแม่ข่ายอะไรก็ตามแต่นะครับที่นำประสบการณ์ต่างๆเทคนิคไอเดียความคิดที่เจิดจ้ามาผสมผสานนะครับที่จะทำให้ นำมาพัฒนาการงานธุรกิจของท่านนั้นออก จากสภาวะปัญหาอะไรที่มันทำให้จมนิ่งอยู่กับที่นะครับประกอบไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีถ้าในภพใบที่12นะครับไปใต้สำรับนะครับก็สู่ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีถ้าในภพของความเสียหายนะครับหรือในภพของความพินาศมีแต่ผลิใบแตกยอดออกไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับออกจากความแห้งแล้งความขาดแคลนออกจากความเสียหายไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะเติบโตต่อเนื่องอย่าง โดยลำดับตามขั้นตอนไปสู่ของความรุ่งเรืองให้กับ ชาวราศีเมษต่อไปนะครับสู่ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงนะครับได้เฉลิมฉลองสมปรารถนานะครับกับการบริหารที่มีคุณภาพของท่านนะครับแม้จะมีบ้างในเรื่องของอารมณ์ร้อนบาง สภาวะบาง ช่วงเวลาก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถควบคุมรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่อาจจะเกิดทั้งพลังของหุ้นส่วนพลังของเพศตรงข้ามพลังของคู่ครองอะไรก็ตามนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีเมษนะครับในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับการเงินจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ ไพ่พยายามดีดออกมานะครับเปิดไพ่5ใบนะครับใบแรกราชินีถือเหรียญถือถ้วยนะครับความพึงพอใจนะครับกับความสำเร็จทางการเงินที่เข้ามานะครับก็เป็นทิศทางที่พึงพอใจกับรายได้รายรับเข้ามานะครับให้ดูแลครอบครัวดูแลการดำเนินชีวิตด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การใช้จ่ายก็มีการควบคุมระบบระเบียบนะครับไม่ไปสร้างปัญหาให้เป็นภาระในเรื่องของหนี้สินนะครับอะไรที่เป็นปัญหาทำให้จ่ายเงินออกไปแล้วเกิดเป็น ปัญหาในทางการเงินนะครับก็จากการตัดจบนะครับมีความระบบระเบียบหรือเส้นทางทางการเงินใหม่ๆนะครับที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้กับชาวราศีเมษนะครับแล้วก็โอกาสดีๆทางการเงินที่ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามานะครับไปใบนี้ขึ้นมา1เหรียญนะครับจะแตกต่างจากการเงินที่เกี่ยวกับ1ถ้วยนะครับการเหรียญนี้1เหรียญนี้ก็เงินจะมาในเรื่องของการงานธุรกิจโครงการใหญ่ๆโครงการสำคัญสำคัญนะครับหรือในเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภลอยเกี่ยวกับตัวเลขอะไรก็ตามที่ พลังบุญของท่านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปราณีนะครับมอบโอกาสดีๆเงินก้อนโตๆเข้ามานะครับที่เกิด เข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้เกิดขึ้นนะครับบางทีก็เป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่ท่านคว้าโอกาสมาดำเนินการก็ส่งผลทิศทางการเงินเข้ามาเติมเต็มในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นที่พึงพอใจกับก้อนเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ The High Priestess นะครับสถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินที่อาจจะค่อนข้างไปทางฟุ่มเฟือยนะครับโดยเฉพาะสตรีนะครับในช่วงนี้อาจจะในเรื่องของการดูแล สรีระความสวยความงามของตัวเองนะครับเครื่องสำอางเครื่องประดับเสื้อผ้าหาภรณ์อะไรต่างๆที่อาจจะใช้จ่าย ในลักษณะที่เงินเยอะนะครับแต่ว่าบางท่านก็จะมีเงินอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบางทีคนที่รักคนที่โปรดปรานท่านคนที่หลงเสน่ห์ในความพึงพอใจของท่านนะครับก็จะมีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์นะครับมาให้ได้ใช้ได้จ่ายในการดูแลเรื่องของการ ตกแต่ง เสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็ตามเครื่องเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกายต่างๆความสวยความงามนะครับเพื่อให้พึงพอใจกับคนที่เขาถูกใจท่านนะครับก็มีเงินเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่5นะครับ1ถ้วยนะครับโอกาส ทางการเงินที่เข้ามาด้วยพลังเสน่หานะครับก็อย่างที่หมอยนกล่าวไว้นะครับเงิน2ก้อนนี้นะครับไพ่2ใบนี้เงินที่เข้ามาในลักษณะก้อนโตๆที่มีความแตกต่างกันนะครับถ้าใบนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการงานธุรกิจนะครับหรือที่ในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังเหนือธรรมชาตินะครับที่มอบโอกาสดีๆเกี่ยวกับการมีโชคมีลาภเสี่ยงดวงอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้เป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับแต่ถ้าหนึ่งถ้วยนี้นะครับก็พลังแห่งความรักความเสน่หาความเมตตาปราณีนะครับที่มอบเงินเข้ามานะครับซึ่งจะแตกต่าง ออกไปนะครับที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับ อาจจะถูกชะตาต้องใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพึงพอใจในแบบชู้สาวหรือในเรื่องแบบความรักก็รกกันหรือการถูกชะตากันด้วย ความรู้สึกที่ดีๆไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับชู้สาวอะไรก็ตามนะครับที่มอบโอกาสดีๆกับเงินก้อนโตๆมานะครับหรือในเรื่องของบ้านของรถที่แล้วแต่บางคนนะครับที่จะได้รับสภาวะนั้นเข้ามาด้วยพลังเองความรักความเมตตากรุณาปราณีนะครับที่เข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับชาวราศีเมษได้รับในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางดีๆนะครับที่มีเข้ามานะครับก็เรียกว่า ท่านเป็นผู้ที่ช่วงนี้นะครับ The Magician ใต้ไพ่สันวัตนะครับหาเงินเก่งนะครับช่วงนี้และก็พลังวาจาของท่านนะครับพลังแห่งความมีเสน่หานะครับในการที่จะดึงดูดพลังทางการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวคำพูดคำจาอะไรก็ตามนะครับก็สร้างโอกาสทางการเงินสู่เงินก้อนโตๆรายได้รายรับที่มากมายเข้ามานะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นนะครับที่บางทีบุตรหลานบริวารนะครับที่อาจจะทำให้มีการใช้จ่ายเพราะ The Magician ก็เป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับแต่ก่อนใช้จ่ายเงินก็ มากพอสมควรเช่นกันนะครับเข้าซ้ายจ่ายขวาบางทีบุตรหลานบริวารของท่านคนโปรดหัวแก้วหัวแหวนนะครับที่อาจจะสร้างสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับที่ทำให้ต้องสูญเสียเงินออกไปจ่ายเงินออกไปมากเช่นกันนี้ก็สอดส่องดูดีๆนะครับเพื่อความปลอดภัยทางการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงินเข้ามากับท่านหลายๆเส้นทางกับเงินก้อนใหญ่ๆทั้งพลัง เสน่หาพลังเมตตาปราณีนะครับทั้งโชคลาภลอยทั้งในเรื่องของโครงการอะไรใหญ่ๆนะครับก็มาเติมเต็มนะครับก็เรียกว่า ช่วงนี้การเงินเข้ามาสร้างความพึงพอใจให้กับชาวราศีเมษนะครับเป็นที่ ปรารถนาสมหวังนะครับนั่นก็คือสถานการณ์การเงินที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับแม้จะมีในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็ตามในเรื่องการดูแลสรีระของตัวเองนะครับบางคนก็มีอย่างที่กล่าวมานะครับมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ให้ได้ดูแลนะครับการใช้จ่ายก็มีการวางระบบระเบียบเป็นตาม คู่ควรนะครับแต่บางทีในเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับคนหัวแก้วหัวแหวนคนโปรดนะครับนี่ที่อาจจะสร้างสถานการณ์อะไรทำให้เสียเงินออกไป ค่อนข้างมากเช่นกันนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับของชาวราศีเมษในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับเปิดไพ่5ใบปอกคร่าวๆนะครับ1เหรียญนะครับก็โอกาสดีๆนะครับของการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่านะครับขึ้นมาทั้งการเงินแล้วก็ทั้งความรักนะครับ1เหรียญของชาวราศีเมษช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับตัดจบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับ10ดาบนะครับจบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ที่มีคุณค่า ไปสู่ของความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับแล้วก็ The Devil นะครับทุ่มเท ด้วย พลังเสน่หาคลั่งไคล้ เข้าหากันนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็โลกทั้งโลกก็อยู่ในกำมือนะครับความสุขความสำราญเบิกบานใจเกิดขึ้นนะครับที่นำมาซึ่งเปี่ยมไปด้วยความสุขให้เกิดขึ้นนะครับโอกาสของพบรักของคนใหม่ๆที่ยังมีคุณค่านะครับที่มีเข้ามาโอกาสพบชาวต่างชาติก็มีโอกาสดีๆนะครับแล้วก็9เหรียญนะครับความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีทั้งคนโสดและคนที่มีชีวิตคู่นะครับก็ทำให้ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับของชีวิตคู่นะครับความรักความสัมพันธ์ที่เติมพลังเสน่หาด้วยเข้าหากันทำให้เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับโลกทั้งใบอยู่ใน ของคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่มอบทุ่มเทความ รู้สึกพลังดีๆที่ดีๆเข้าหากันนะครับสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่เติมพลังนะครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาจะถูกตัดจบลงไปนะครับเพื่อเริ่มต้นกับการดูแลความรักความสัมพันธ์ของคู่รักนะครับหรือคนคบก็ตามที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับที่ให้เดินหน้าต่อไป กับความเติบโตความรุ่งเรืองความสุขสำราญเบิกบานใจอาจจะเติมเต็มอะไรด้วย ของขวัญของกำนันที่มอบให้ที่ไม่เคยมอบให้นะครับก็จะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาการปฏิบัติอะไรนะครับที่บางทีบางคนก็อาจจะที่ผ่านมาละเลยบ้างในการที่จะเติมพลังเสน่หาเข้าหากันก็ช่วงนี้ก็จะเติมพลังความมีเสน่หาเข้าหากันนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์เปลี่ยนไปด้วยความสุขหรืออาจจะมอบของขวัญของกำนันที่มีค่าต่างทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อให้เกิดพลังแห่งความรักความเข้าใจในทิศทางที่นำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับ แล้วก็ไพ่ท้ายสำรับนะครับในเรื่องของการที่ดูแลอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็ดูแล กันอย่างมีคุณค่าอย่างนั้นให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับจะมีการเยียวยาออกไปก็อย่างที่กล่าวนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคจะถูกตัดจบลงไปนะครับแล้วก็ถูกเยียวยาออกไป นะครับกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักยืดหยุ่นรู้จักผ่อนคลายสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะพูดจากันภาษารักภาษาดอกไม้นะครับมีความอบอุ่นนะครับความรู้สึกที่ดีๆแจ่มใสเบิกบานใจของคนที่เป็นคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับ ส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับที่เติมพลังอะไรดีๆให้กันอยู่เสมอนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูแลด้วยทั้งพลังเสน่หาพลังแห่งมิตรไมตรีความอบอ้อมอารีซึ่งให้ซึ่งกันและกันนำมาซึ่งความสุขนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้ความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่มีเข้ามานะครับโอกาสของการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปในการที่จะเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้เช่นกันนะครับกับการเริ่มต้นโอกาสของการพบชาวต่างชาติก็มีนะครับหรือการพบกับคนต่างถิ่นต่างพื้นที่กับการเดินทางนะครับที่อาจจะมาบางทีก็จากการเดินทางทัวร์นะครับได้พบได้เจอเป็นความรักความสัมพันธ์ผูกพันขึ้นนะครับที่พบเจอกันแล้วหลงในเสน่หาซึ่งอาจ เข้าหากันนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปแม้นบางคนจะไม่มีการที่จะดำเนินการด้วยตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จก็ตามนะครับแต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยื่นมือยื่นโอกาสเข้ามาช่วยเหลือนะครับอำนวยความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นสมหวังที่จะเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่กิ่งทองไม้หยกกันต่อไปนะครับส่วนบางคนนะครับคนโสดก็อยู่กับความสุขเบิกบานสำราญใจของตัวเองในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็ในแต่ละวันก็อยู่ด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจมีกินมีใช้มีจ่ายสุขสมอุดมหมายในทิศทางที่ดีนะครับก็จึงไม่โหยหาในเรื่องของความรักก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขนะครับส่วนบางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับสถานการณ์ของอะไรที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วยเสน่หาราคะในช่วงนี้นะครับ ที่อาจจะสร้างความบาดเจ็บให้เกิดขึ้นได้เช่นกันโดยเฉพาะผู้หญิงสตรีนะครับที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปลอดภัยทางสรีระร่างกายของตัวเองนะครับที่บางทีไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆสถานที่อโคจรไปหากินหาอะไรดื่มนะครับซึ่งบางทีก็ไปเจอกับพวกที่หลงในเกี่ยวกับกามารมณ์อะไรก็ตามแต่นะครับที่จะสร้างความผูกพันแล้วก็ทำให้บาดเจ็บได้หรือมาทำให้ไปลุ่มหลงเสน่ห์แล้วก็เสียความรู้สึกในภายหลังได้เช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าจะเป็นคนที่มีคู่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าไปสุ่มเสี่ยงในสถานที่ต่างๆก็ให้ระมัดระวังนะครับถ้า ส่งแววไปในทางที่รักที่จะเป็นพิษนะครับก็ให้รีบตัดจบนะครับไม่ควรถ้าไม่พึงปรารถนาในสถานการณ์แบบนั้นนะครับก็ให้รีบตัดจบนะครับเพื่อจะอยู่ในความปลอดภัยของท่านนะครับให้เดินตาให้ดำเนินการ ให้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีในสภาวะของความปลอดภัยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับช่วงวันที่ 12 ถึง 20 กรกฎาคมนี้นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ